ครับสวัสดีครับผมอาจารย์พี่เอนะครับ อี พี ก่อนหน้านี้เราคุยทั้งเรื่องการสร้างความแตกต่างการสร้างคุณค่าการทำ branding ตัวสินค้าแบบง่ายไปแล้วนะครับตอนนี้ก็คือว่าแต่งตัวเรียบร้อยเช็คคู่แข่งไปแล้วด้วยนะครับว่าจะใช้ เอ ไอ ตัวไหนในการไปดูสิ่งที่คู่แข่งกำลังขายอยู่นะครับทีนี้มันก็ต้องกลับมาเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งของผู้ประกอบการไทยก็คือเรื่องของการทำ content ทางการตลาดนะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะแตะได้ถึงสองเรื่องเลยคือการทำ content ปกตินะครับกับการทำตัว อีบุ๊กนะครับทำแคตตาล็อกออนไลน์เพื่อไปแปลงร่างเป็นอีบุ๊กอีกทีนึงนะครับอันนี้เพราะฉะนั้น อี พี หลังจากนี้ก็ต้องติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับแนวทางการสร้าง content ทางการตลาดนะครับก็เรามาดูกันนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะมีพัวพันอยู่ไม่กี่เรื่องครับเรื่องแรกคือเรื่องสีเรื่องที่สองคือเรื่องรูปนะครับรูปเนี่ยก็แนะนำให้ใช้สองเว็บนะครับสองเว็บดูตัวอย่างก่อนนะครับเข้าพร้อมกันนะครับเว็บแรกเนี่ยที่ใช้กันบ่อยๆเพราะว่ารูปมันสวยนะครับก็คือตัว Pexels นะครับน่าจะมีการอ้างถึงใน อี พี ก่อนหน้านี้แล้วแต่อันนี้มาทบทวนแล้วกันนะครับตัว Pexels เนี่ยจะเป็นเว็บที่แจกรูปค่อนข้างดีนะครับรูปเนี่ยดูมีมีทรงดีแต่รูปมันมีไม่เยอะนะครับเช่นผมอยากได้รูปเอ่ออะไรดี อะโวคาโดแล้วกันอะโวคาโดไปบ่อยแล้วเอารูปกาแฟแล้วกันนะครับในใน Pexels เนี่ยก็จะให้รูปกาแฟที่สวยนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีไม่ค่อยซ้ำกับใครเช่นถ้าผมชอบรูปนี้นะครับก็กดเข้าไปที่รูปนะครับแล้วก็เลือกคำสั่งดาวน์โหลดนะครับเลือกดาวน์โหลดไปใช้งานเราก็ได้ละหนึ่งรูปนะครับที่จะไปอยู่ใช้ในสื่อต่างๆลองดูรูปจริงเวลาเราดาวน์โหลดมานะครับก็ไม่ได้แย่นะครับเห็นไหมฮะผมดาวน์โหลดรูปกาแฟมานี่เห็นชัดเจนเลยนะครับอันนี้ก็ตัวแรกคือตัว Pexels นะครับตัวที่สองเนี่ยที่เราใช้กันบ่อยๆเนี่ยก็คือตัว Pixabay อันนี้ใช้มานานละนะครับมีมาค่อนข้างนานมากนะครับวิธีการเข้าใช้นะครับก็ผมเริ่มจาก Google เหมือนเดิมนะนะครับ Pixabay ข้อดีคือมันจะมีคลิปวิดีโอให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตากล้องตกงานนะครับอันตรายนะครับอันนี้แซวตากล้องที่ถ่ายอยู่ Pixabay เวลาเราเข้าไปค้นคำเดียวกันเนี่ยนะครับเช่นผมค้นคำว่าเอ่ออะไรดีอะโวคาโดแล้วกันอะคำเดียวกันนี่แหละนะครับไม่เอาอ่ะเบื่อแล้วเอาสลัดแล้วกันนะครับค้นคำเดียวกันเนี่ยนะครับภาพที่ได้นะครับอันนี้คือภาพที่อยู่ใน Pixabay นะครับซึ่งก็ต้องยอมรับก่อนว่าภาพมันฟรีและสวยก็มีโอกาสที่เราจะไปซ้ำคนอื่นได้เช่นกันนะครับอย่างเช่นผมชอบรูปนี้นะครับรูปมะเขือเทศรูปนี้สวยงามนะครับก็กดดาวน์โหลดไปใช้งานหลักการเดียวกับ Pexels เลยนะครับความละเอียดก็เลือกได้นะครับเขาถามบริจาคไหมอันนี้ก็แล้วแต่แต่ผมไม่เคยนะครับขอใช้ของฟรีไปก่อนแล้วกันอันนี้เป็นหน้าตาของตัวรูปที่มาจาก Pixabay แต่ข้อดีของ Pixabay อีกอย่างหนึ่งคืออย่างนี้ครับเวลาที่เราค้นรูปนะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าเราอ่ะจะเอารูปอะไรนะครับ เช่นเอาเป็นรูปอย่างเดียว เอาเป็นไฟล์ illustration ที่เป็นไฟล์เวกเตอร์นะครับ หรือจะเอาเป็นวิดีโอก็ได้ เอาเป็นเพลงก็ได้ สมมติผมเลือกวิดีโอ นะครับที่เป็นตัวมะเขือเทศ ผมค้นวิดีโอเดียว อันนี้คือวิดีโอมะเขือเทศนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเลือกได้ลึกกว่านะครับ เลือกได้ลึกกว่า แล้วเราก็จะได้ stock shot ไปใช้งาน ซึ่งบางไฟล์เนี่ยความละเอียดระดับ โฟร์ เค นะครับ อันเนี้ยก็จะเป็นข้อดีกับคนที่เนี่ยอย่างเงี้ยโยนมะเขือเทศลงไปในน้ำเนี่ยครับ เป็นอันนี้น่าจะละเอียดมากขออนุญาตดูไฟล์ดาวน์โหลด อันนี้ดาวน์โหลดได้เต็มที่ไม่ถึง โฟร์ เค ครับ อยู่ที่ สามพันแปดร้อยสี่สิบ พิกเซลนะครับ แต่ก็ละเอียดมากแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราสามารถเข้าไปใช้เขาแจกให้ใช้ฟรีนะครับ สามารถใช้ฟรีได้นะครับ เพราะฉะนั้นพอ จบเรื่องรูปนะครับ เรื่องรูป ก็จะไปเรื่องคำสั่ง prompt คำสั่ง prompt เนี่ยเดี๋ยวจะวนกลับมาใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับ ก็คือสอนการเขียน prompt เพื่อจะไปสร้างรูปขึ้นมาหนึ่งรูปนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของการวาง layout ก่อน เวลาเราทำ อีบุ๊กหรือทำพวกสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ ที่เป็นของ เอส เอ็ม อี นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ว่าเราจ้างคนทำก็ได้นะครับ แต่มันแพงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำเองได้ฝึกบ่อยๆ มันก็จะสวยเองนะครับกฎการถ่ายภาพครับมันจะมีจุดตัด เก้า ช่องตามรูปนี้เลยนะครับ ในมือถือก็ไปเปิดตารางกริดเอานะครับ ปกติแล้วเราก็จะให้จุดมันอยู่ตัดกันในแต่ละช่องนะครับ จุดที่วงเนี้ยก็คือจุดที่ไฮไลท์ของรูปควรจะไปอยู่ นะครับ แต่มันก็จะมีคำถามตามมาว่าแล้วมันควรจะอยู่จุดไหน ถึงจะจูงใจคนได้มากที่สุดนะครับ ก็เลยให้เฉลยเอาไว้ว่า มุมบนซ้ายนะครับ จะมีอัตราการมองเห็น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็มุมล่างซ้าย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มุมบนขวา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มุมล่างขวา สิบสี่เปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะเอาไฮไลท์ไปไว้ที่มุมบนซ้ายเสมอนะครับ เพราะว่าคนดูเยอะแล้วก็ดูได้นานแล้วก็จำได้นะครับ อันนี้ก็เป็น trick แล้วกัน นะครับสำหรับมุมกล้องในการถ่ายภาพสินค้านะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความสูงของภาชนะที่เราจะถ่าย ถ้าเราถ่ายจานเนี่ย จานวางเต็มโต๊ะเลย อันนี้ก็ถ่าย top เลยนะครับ ก็คือไปยืนคร่อมเลยถ่าย เก้าสิบ องศาตามรูปเลยนะครับ ให้กล้องเนี่ยกดลงมา เก้าสิบ องศาพอดีนะครับ แต่ถ้าเป็นถ่ายจานนะครับ ถ่ายจานเนี่ย จะถ่ายที่มุม หกสิบ องศานะครับ ที่กล้องชี้ลงมา ถ้าถ่ายเป็นพวกอ่างหรือเป็น กล่องใส่อาหารนะครับ อันนี้จะถ่ายมุม สี่สิบห้า องศา นะครับ ถ้าเป็นถ่ายขวดน้ำแก้วน้ำเนี่ยเราจะถ่ายมุม สามสิบ องศานะครับ อันนี้ก็ให้ไว้เป็นทางลัดกันแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ต้องการทำ content เพื่อจะเอาไปทำอย่างอื่นต่อในเชิงออนไลน์นะครับ หน้าสุดท้ายก่อนจะไป อี พี ต่อไปเนี่ย อันนี้จะเป็น Layout พิเศษนะครับสำหรับคนที่อยากทำ อีบุ๊กแต่ไม่รู้ว่าจะต้องวาง Layout แบบไหนอย่างไรนะครับ ก็ให้ Layout แบบนี้เลย ท่านก็แค่ไปวางตามนี้ เดี๋ยว อี พี หน้าจะเอา Layout นี่แหละไปวางให้ดูว่าถ้าเราจะสร้าง อีบุ๊กขึ้นมาสักหนึ่งเล่มสักสี่ห้าหน้าเนี่ย เราจะวาง Layout ตามแบบนี้เราจะใช้งานอย่างไรนะครับ พบกัน อี พี หน้าครับ